วิธีการนำรูปเข้ามาใส่ให้กับตัวโปรแกรมป้ายไฟวิ่ง OLED Thailand นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการนำรูปเข้ามาใส่ให้กับตัวโปรแกรมสำหรับตัวป้ายไฟวิ่งแบบ7สีนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปเซตตัวขนาดพิกเซลของป้ายก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่เซตแล้วก็ Screen Parameter เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือก ตัว Control Card สำหรับตัว7สีนะครับ ซึ่ง ขนาดที่เหมาะสมเนี่ยก็คือตั้งแต่ x8 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสำหรับการทำไฟล์โลโก้ เพราะว่าสำหรับป้ายไฟวิ่งตัวเล็กๆนะครับ เวลาเราใส่โลโก้เข้าไปแล้วเนี่ย ความละเอียดมันจะต่ำเกินไป มันจะมองไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวนี้ผมจะลองเป็นขนาดใหญ่นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้เลือกเป็น x32 นะครับ ขนาดก็เป็น 144 high 32 พิกเซลนะครับ สำหรับตัวที่เป็นตัวแบบ7สีนะครับ ก็ต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เลือก card mode เป็น card mode นะฮะเป็น Other แล้วก็ เลือกตรงนี้เป็น P13.33 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้อง กลับมาดูตรงนี้นะครับ เลือกตรง นี้นะครับ Expert Advanced ตรงนี้ให้คลิกก่อน นะครับ หลังจากเราคลิกแล้วเนี่ยมันจะโชว์เมนูด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มากดตรง Gray Scale ตรงนี้นะครับ ตรง Gray ตรงเนี้ยให้เป็น นี่นะฮะ Level 32 หรือ Level 256 ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างก็คือ สำหรับรูปภาพต่างๆนะฮะไอตัว พิกเซลของตัวรูปแต่ละรูปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดใหญ่กว่าขนาดของป้ายไฟนะครับ ถ้าเราไม่เลือกตรงเลเวลตรงนี้นะฮะ ตัวรูปเนี่ยมันจะโชว์ออกมา สีไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เบื้องต้นผมจะลองเป็นโชว์เป็น gray level 32 ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลอง ใส่ตัวรูปเข้าไปนะครับ ก็วิธีการใส่รูปนะครับ ก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาปกตินะครับ แล้วกดที่ Image นะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ คลิกที่ Picture ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะ browse ไปในเครื่องนะครับ ก็ไปเลือกไฟล์รูปในเครื่องนะครับ อันนี้ผมจะลองใส่โลโก้ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้โลโก้ก็จะ ขึ้นมาอยู่ที่ป้ายแล้วนะครับ ตอนที่เรา export ไฟล์เข้าไปนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมครับ export ไฟล์แล้วก็ส่งไปให้กับตัว ไปเสียบที่ป้ายก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับการเซต Gray Level นะครับ สังเกตว่ามันจะมี 2 อันนะครับ คือเป็น Gray Level 32 กับ Gray Level 256 นะครับ 2 ตัวนี้แตกต่างกันยังไง ก็คือ 2 ตัวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นเลเวล 256 เนี่ย ตัวหลอดไฟเนี่ยจะแสดงความสว่างเนี่ยมากกว่าปกตินะครับฉะนั้นเบื้องต้นให้เซตไปที่ Gray Level 32 ก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเราเซตความสว่างยิ่งมากเนี่ย อายุการใช้งานของหลอดเนี่ยก็จะลดลง นะครับ ก็ขอจบการใช้งาน แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ